สวัสดีจ้า มื้อนี้มากินหน่อไม้ฝรั่งเด้อจ้า นี่จ้า มีน้ำซอสใส่เด้อจ้า
น้ำซอสมา
เทราดเลยจ้า
เทมาใส่
ผัดใส่เนื้อเด้อจ้า หน่อไม้ฝรั่งผัดใส่เนื้อเด้อจ้าเด้อ มากินนำกันเด้อจ้า มามามา หน่อไม้ฝรั่งเราเอาไปลวกก่อนเด้อจ้า แล้วเราค่อยเอามา เอามาจัดใส่จาน หมูกับนี่เราก็เฮ็ดเครื่องเครื่องต่างหากแล้วเราค่อยมาราดเด้อจ้ะ เฮ็ดเครื่องผัดคือผัดผักบุ้งอะจ้ะ แล้วเราก็มาราดใส่คือจั่งเฮ็ดให้เบิ่งเลยจ้ะ แซ่บ ตอนลวกเราเอาน้ำมันใส่พร้อม มันจั่งสิบ่แห้งเด้อจ้ะ ข้าวสวยร้อนๆกับผัดหน่อไม้ฝรั่งแซ่บๆ
จับเลย อ๋อ นี่แหละมันเป็นจะแซ่บ
อ้าว อ้าวคุณเป็น โอ้โห